อยู่ฝั่งของเถ้าแก่นั่น เดี๋ยวจะได้ดูแล้วนะ ทีนี้ว่ามีอะไรมั่ง นั่งนั่นแหละลูกนั่งนั่นแหละ นั่งตรงนั้นแหละลูก
คือบ่ยิ้ม
นี่คนเคยแต่งงานมาก่อนเขาจะรู้ว่าเขาทำแบบไหน
คือบ่ยิ้ม แม่จะเบาคือบ่ยิ้ม
คนเคยแต่งงานมาก่อนอันนี้ก็คู่ผัวตัวเมียกันนะคุณโยมผัวหนุ่มเมียสาวอยู่ด้วยกันมาเนี่ยวัน เนี่ยถือว่า ท่านอยู่ด้วยกันด้วยดีตลอดต่างคนต่างมีหน้าที่การงานเป็นข้าราชการด้วยกัน ไอ้หนูเองก็ต้องเป็นเถ้าแก่ไวๆ นะ โอ้มั่นคงซื่อตรงจริงใจโอ้เหมือนก็หาเสียงเลยเนี่ย อย่าเพิ่งคุยสรรพคุณสรรพคุณนะดูกันข้างหน้า ตอนนี้ดูกันตรงนี้ก่อนสรรพคุณแน่นอนอยู่แล้วดีแน่นอน จะนับคนไหมนะพี่ เท่าไหร่แล้วนะพี่ โอ้ อ่ะ
เอาเครื่องนับเงินเลย
อ่ะ
399,999
เป็นสักขีพยานนะ ดู คนที่มาก็หิวข้าวยังโต๊ะจีนยังไม่มีกับข้าวเลย
เอากับข้าวเรามีกับข้าวสองชุด
มีกับข้าวสองชุด
ชุดนี้ชุดนี้
เอาชุดแรกมาก่อนเลยนะ ชุดแรกยังไม่ได้กินเลยชุดสองจะตามมาตอนเที่ยง เดี๋ยวรอสักหน่อยนะจ๊ะใจเย็นๆจ้ะถ้าชุดแรกกับข้าวพร้อมเชิญ เสิร์ฟก่อนออเดอร์รอท้อง ไม่ไหวเลยนะมาจากไกลกันนะทุกคนมาจากไกล แหวนเพชรไหม ถ้าไม่มีแหวนเพชรเนี่ยอย่าเพิ่งเอา มีป่ะโอ้มีแหวนเพชรด้วยนะ มีแหวนเพชรด้วยเหรอโอ้ยไม่ใช่ใหญ่เลย มีทั้งทองแท่งมีทั้งทองรูปพรรณ มีครบทุกอย่างเลย
ป้าหน่อยไม่หน่อยไปรับ สาว ที่เรา
ไปรับเจ้าสาวมายิ้มรอเลยทีนี้นะ ยิ้มรอเลยเจ้าสาวใกล้จะออกมาแล้ว อ้าว ตอนนี้เนี่ยสินสอดเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้ทราบไม่ได้ถามหรอกตามที่เห็นกันนี่แหละนะจ๊ะ